กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หนูแมะแซมไซสุขุสุขคนนะครับผม และสวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะครับ และท่านผู้ชมทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ บ่ว่าสิอยู่ในไทยและทั่วโลกนะครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับผมผู้บ่าวแนวชาแนลอีกเหมือนเดิมนะครับผม มื้อนี้ผู้บ่าวแนวสิมารีวิวนะครับ รีวิวสะพานข้ามทางรถไฟแห่งแรกในอำเภอห้วยทับทันนะครับผม บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ สะพานมีเยอะแยะนะครับผม คือได้มารีวิวจังซั่นจังซี่นะครับผม ที่สำคัญคือมันเป็นสะพานแห่งแรกในห้วยทับทันนะครับผม ผมเลยอยากมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม ได้ทราบนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งรอบๆ นะครับผม สะพานข้ามทางรถไฟเฮานะครับผม มันจะเป็นสะพานข้ามทางรถไฟไปทางตำบลปราสาทนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับผม ทางเดินทางเท้านะครับ เพื่อให้ข้ามทางรถไฟนะครับผม เดี๋ยวเฮาสิย่างขึ้นไปเบิ่งด้านบนนะครับผม ว่าบรรยากาศมันสิเป็นจั่งใดนะครับ นี่นะครับ <coughs> เป็นความภาคภูมิใจของชาวห้วยทับทันนะครับผม เพราะว่ามันเป็นสะพานแห่งแรกนะครับผม เป็นสะพานแรกเลยนะครับผม ทางหน้านู่นก็จะเป็นทางรถไฟนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินมานะครับ เดินมาในสะพานทางเท้านะครับผม เป็นจุดชมวิวนะครับผม เวลายามฤดูทำนานะครับผม ข้าวสิเขียวแล้วก็เฮาสิมาเซลฟี่หม่องนี้ มันจะสวยงามมากเลยนะครับผม ข้าวจะเขียวขจีเต็มไปด้วยสองฝั่งนะครับ นี่ผมมามื้อนี้ก็มีชาวบ้านเพิ่นมาเลี้ยงควายด้วยนะครับผม ครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม ตรงนี้เป็นสะพานนะครับผม สะพานข้ามทางรถไฟที่อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆ ครับ จะให้ไปเบิ่งมุมด้านสูงครับว่ามันจะมีความสวยงามขนาดใดนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ที่เข้ามารับชมผู้บ่าวแนวนะครับผม ทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าครับผม ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะครับผม กดกระดิ่ง กดติดตามผู้บ่าวแนวด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับผม นี่จะเป็นทางรถไฟนะครับผม นู่นสถานีห้วยทับทันจะอยู่ตรงนู้นนะครับผม โอเคครับ เราขึ้นไปอีกด้านหนึ่งนะครับผม นี่เราจะขึ้นมาในมุมสูงนะครับ อันนี้เป็นทางเท้าเด้อพี่น้อง ยามเย็นๆ จะมีน้องๆ หรือว่าชาวบ้านที่เพิ่นอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอห้วยทับทัน เพิ่นจะมักมาเซลฟี่นะครับผม มาถ่ายรูป มาถ่ายตอนรถไฟมานะครับผม ใช่ ถ่ายช่วงตอนกลางคืนจะสวยงามมากนะครับผม มื้อนี้ผมมายามเว็นนะครับผม ถ้ามายามคืนนี่จะเห็นแสงไฟสีสวยงามนะครับ นะครับ อันนี้ทางถนนจะมาจากอำเภอห้วยทับทันนะครับผม <coughs> แล้วก็ข้ามมานี่ครับผม ข้ามมา ข้ามมานะครับผม ข้ามไปทางตำบลปราสาทนะครับผม ไปท่านไหนมาเที่ยวห้วยทับทันแล้วก็ต้องไปกราบพระธาตุที่วัดบ้านปราสาทนะครับผม เป็นพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับผม นี่แหละครับ เป็นสะพานแห่งแรกในอำเภอห้วยทับทันเรานะครับผม ครับ ครับ นี่ทางรถไฟนะครับผม <coughs> ทางรถไฟนะครับผม ด้านนู้นจะเป็นสถานีรถไฟอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ที่นี่สถานีห้วยทับทันนะครับผม นี่ทางรถไฟนะครับ ถ้าข้ามมาฝั่งนี้ก็นะครับ เป็นทางรถไฟไปที่อำเภออุทุมพรพิสัย แล้วก็ไปต่อที่จังหวัดศรีสะเกษ แล้วถึงอุบลราชธานีนะครับผม ซึ่งมีความสวยงามมากนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งเด้อ ตอนกลางคืนจะสวยงามมากครับผม จะไฟนะครับ ด้วยไฟด้วยความแสงสว่างนะครับ คลิปนี้คงสิจบไว้เพียงแค่นี้แหละครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมผู้บ่าวแนวนะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านและ FC ทุกคนนะครับผม จงโชคดีนะครับผม ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ทุกท่านนะครับผม นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนครับ สำหรับคลิปนี้ขอไว้เพียงส่ำนี้แหละครับผม โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ